ร่วง
อะไรร่วง
ขวดน้ำขวดน้ำของเขาอ่ะ
ฮะ อยู่ยังอยู่ อ๋อของว่าเหรอ
เออร่วงไปแล้ว
เออวายตัวติดน้ำ
ขับรถขึ้นเขานะคะทุกคน ทางเริ่มวิบากแล้วนะคะ
<laughs> ดูหน้าดูหน้า <laughs> ให้กำลังถ่าย นั่นค่ะ เขาอย่างซิ่ง
โอ้ย
ไม่ระวังหัวลูก
เอาเอา
เอาจับอ่ะ
ครับ
ไปไปไป โอ้
สนุกมากเลยค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ที่โคลนที่โคลน
คนนั่งสบายค่ะ คนขับก็เหนื่อยหน่อยนะ
โอ้โห อะไร อะไรอะไร ไป ไปไปไป
อ๋อ
ไปไปไป
โคลนเยอะมากๆเลยค่ะ
อ้าวรุ่นวัยรุ่นกลับก่อน
แต่พี่ม่อนถ่ายไว้จุดเดียวนะคะ
<laughs> มา
คนเลอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้างในมันจะเริ่มเป็นขี้โคลนเนี่ย
โอ้
ถ่าย
ถึงแล้วค่ะ ยังมีไปต่อนะคะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ <laughs> สองหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ตอนนี้ก็เป็นขาลงแล้วนะคะ
ว่า ขำว่าขยื่ตูดคันโน้นมันจะตูดช้ามาก ดูกังขับระวังหัว ระวังหัวว่ะ